กลายเป็นเรื่อง ทอล์ก อ๊อฟ เดอะ ทาวน์ ทันทีเมื่อละครที่กำลังโด่งดังอย่างเรื่องเกมรักทรยศที่มีพระนางรุ่นใหญ่อย่างแอนทองประสมและอนันดาเอเวอริ่งแฮมที่แสดงฝีไม้ลายมือร่วมกัน ซึ่งในตอนจบของเรื่องทางทีมงานก็ได้จัดงานอีเวนต์ใหญ่ที่มีชื่อว่า End เกมทรยศปิดโรงหนังดูตอนจบพร้อมกันเพื่อลุ้นบทสรุปของแต่ละตัวละคร พร้อมทำการพูดคุยเรื่องเบื้องหลังการถ่ายทำกับบรรดานักแสดงทั้งหลายแต่ในช่วงหนึ่งของงานอีเวนต์บนเวที แอนทองประสม ก็ได้ทำการสาธิตการแสดงแบบเล่นจริงตบจริง ด้วยการตบหน้าดีเจนุ้ยซึ่งรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงาน ภายหลังดีเจนุ้ยก็ได้นำคลิปวิดีดังกล่าวมาเผยแพร่ในช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่าไม่น่าไปสงสัยเรื่องที่แอนเล่นจริงตบจริงเลย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยคลิปดังกล่าวแอนทองประสมตบหน้าดีเจนุ้ยกลางอีเวนต์หลังสงสัยว่าทำไมต้องเล่นจริงเจ็บจริง ซึ่งแอนทองประสมเลยสาธิตให้เห็นแบบสมจริงว่าการตบจริงและตบหลอก มันต่างกันอย่างไรหลังจากที่ตบแอนทองประสมได้เข้าไปกอดดีเจนุ้ยพร้อมขอโทษอยู่หลายครั้งหลังจากที่ดีเจนุ้ยได้นำคลิปดังกล่าวมาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แซวรวมไปถึงชาวเน็ตที่คอมเมนต์ขำๆกับความขี้สงสัยของดีเจนุ้ยจนทำให้อีกฝ่ายถูกตบจริงแต่ทว่ามีชาวเน็ตบางส่วนไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้โดยมองว่าแอนทองประสมทำเกินเหตุและดูเหมือนไม่ให้เกียรติอีกฝ่ายอาทิอันนี้บรีฟกันไหมเรื่องตบแต่ดูแล้วไม่ค่อยให้เกียรติกันเท่าไหร่นะคะคุณแอนเขาโดนตบจริงบ้างไหมคะ เอาจริงงงนี่สงสารคุณนุ้ยอาจต้องทำงานต่อด้วย ถ้าไม่ใช่คุณแอนตบคงดราม่าไปละหยอกแบบไม่น่ารักเท่าไรแต่ล่าสุดทางแอนทองประสมก็ได้เข้าคอมเมนต์ขอโทษดีเจนุ้ยใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วว่านุ้ยพี่ขอโทษ ตอนนั้นพี่จำความอะไรไม่ได้เลย ด้านดีเจนุ้ยเองก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าตอนแรกนุ้ยจำได้ พอโดนปุ๊บจำอะไรไม่ได้เลยครับ พี่แอน ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า